ห้าปีเกิดในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นท่านจะมีโชคใหญ่ ทำอะไรจะมีความสำเร็จทั้งหมดมีอยู่ห้าปีเกิดในช่วงนี้ เรามาดูซิว่ามีปีอะไรกันบ้างมีปีของเราอยู่บ้างหรือเปล่า ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะทำอะไร ก็จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ทั้งหมดก็มีอยู่ห้าปีเกิดในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีที่ห้านั้นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลดวงของท่านจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมากในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลจะทำอะไรงานอะไรก็จะมีเข้ามาท่าน จะเป็นงานที่ดีจะเป็นงานใหม่ๆงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย งานที่ทำยากท่านก็ทำได้ท่านสามารถลุยงานเป็นคนที่บุกเบิกทำอะไรก็มีความสำเร็จคนเกิดในปีกุลนี้นั้นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนพฤศจิกายน จะหยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งคนปีกุลในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรท่านก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่อะไรก็แล้วแต่คนเกิดปีกุลนั้นย่อมทำได้ทั้งนั้นงานก็ดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาของคนที่เกิดอยู่ในปีกุลถือว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือการงานดีการเงินก็ดีอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศี ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีกุลนี้นั้นจงขยันหมั่นทำงานหมั่นภาคเพียรท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองนับว่าเป็นโอกาสทองของคนที่เกิดอยู่ในปีกุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในปีละกา ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีละกาการเงินจะหาง่ายทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านคนที่เกิดอยู่ในปีละกาถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในปีละกาพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ดวงของท่านจะมีความแข็งแกร่งโดดเด่นการทำมาหากินก็มีความสำเร็จท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้คนปีละกาก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาท่าน คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีคนที่เกิดปีละกานับว่าเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่องอยากได้งานอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการแต่คนที่เกิดอยู่ในปีละกา จะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพท่านบ้างในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระมัดระวังไว้ คนที่เกิดอยู่ในปีละกาจึงจัดให้อยู่ในอันดับที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น การงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านที่เกิดอยู่ในปีละกาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะแม ก็ถือว่าดวงของท่านต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้งานบางทีบางครั้ง ในช่วงนี้คนเกิดปีมะแมจะมีการสะดุดมีการติดขัดอยู่บ้างทำอะไรก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยไม่มีความสำเร็จถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาก็อาจจะมีลูกน้อง หรือว่ามีบริวารบางคนก็มาบ้างบางคนก็ไม่มาบางคนก็ลามาสายอันนี้ท่านจะหนักอกหนักใจหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานคนที่เกิดปีมะแม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน แต่ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดในปีมะแม ถือว่าในช่วงนี้เงินทองจะหาง่าย เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านเคยลงทุนอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะมีความสำเร็จ จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยเหลืออีกต่างหากในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในปีมะแม่โชคลาภนั้นถ้าหากว่าท่านจะลอง เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะพอมีอยู่บ้าง ในช่วงนี้บางคนร่ำรวย มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านเป็นกอบเป็นกำก็มีคนที่เกิดในปีมะแม่ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะลองเสี่ยงดวงก็ได้ให้ท่านลองดูโชคลาภก็ยังพอมีอยู่สิ่งดีๆนั่นก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีการเบียดเบียนหรืออาจจะมีโรคเก่าๆบรรลุเกิดขึ้นหรือว่า ให้ท่านระวังไว้การที่เรียกว่าเป็นความดันไขมันเบาหวานโรคประจำตัวอันนี้คนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็พอมีอยู่บ้างคนที่เกิดอยู่ ในปีมะโรงท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีสิ่งดีๆนั่นยังมีเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านตอนนี้ท่านทำงานอยู่ก็เป็นงานที่ดีแต่ต่อจากนี้ไปจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่าน ก็ล้วนแต่เป็นงานที่ดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรง ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้การลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้าน หรือจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายได้ดีจะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่ให้การสนับสนุนท่าน ถือว่าโอกาสทองของคนที่เกิดอยู่ในปีมะโรงยังมีอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในปีขานกันบ้างในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทอง ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานจะมีการจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าใช้เงินเก่ง ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างการจับจ่ายใช้สอย สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปจับจ่ายใช้สอยก็เดี๋ยวอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ เรียกว่าเงินไม่พอเดือนก็ว่าได้ คนที่เกิดอยู่ในปีขานต้องประหยัดเข้าไว้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่าน ท่านเคยสมัครงานอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านท่านจะได้ทำงานที่ท่านตั้งใจ หรือที่ท่านสมัครเข้าไว้คนที่เกิดในปีขาลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านท่านใดที่ว่างงาน ตกงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้จะมีคนนำพาให้ท่านได้งานที่ดีเงินทองก็จะพอหาได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีอยู่บ้างท่านจะได้โชคได้ลาภจากตัวเลขหรือว่าจากความขวัญก็เป็นไปได้ บางทีบางครั้งท่านอาจจะร่ำรวย ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงของเดือน นี้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีโรคเก่าๆโรคประจำตัว อาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้สำหรับท่านใด ที่สูงอายุก็ท่านระมัดระวังอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในปีขานในช่วงนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ในวันนี้จงโชคดีกันทุกคน เมื่อฟังกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี